หอคอยลึกลับที่เราจะได้คัมภีร์กังฟูคอมโบจะอยู่ที่หน้าคอมโบตรงนี้ หลังจากที่เราเรียนรู้ก็มาตั้งคอมโบ skill ได้ สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Rebirth Wuthering Waves Black Clover M Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ PowerPay หรือแอดไลน์ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ หอคอยลึกลับก็จะเป็นระบบใหม่ เขาจะมีเวลาจำกัดในการเข้า และเมื่อเราผ่านถึงชั้นที่เขากำหนดก็จะได้รับคัมภีร์คอมโบของผมเล่นดาบก็จะได้ดาบ นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของอันดับลึกลับจากตรงนี้ ซึ่งถ้าเราถึงอันดับหนึ่งจะได้รับฉายาพิเศษ โจมตีที่จะบวกเพิ่มพลังป้องกันและโอกาสศักดิ์สิทธิ์ damage ศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้น แล้วก็ระดับลมปราณทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นถึง สาม ด้วยกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นฉายาที่โคตรโหด ส่วนอันดับ สอง ก็จะได้ลดหย่อนลงมาหน่อย และอันดับ สาม นอกจากนี้ก็ยังมีของรางวัลถุงคอมโบระดับสูง และผลึกแห่งความเข้าใจ ในส่วนของคอมโบนะครับก็จะอยู่ที่กังฟูเลือกคอมโบจากตรงนี้ หลังจากที่เรากดเรียนแล้ว เราสามารถไปตั้งใช้ skill ได้นะครับในการคอมโบเขาก็ใช้ทุก skill ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้คอมโบของสายไหน และยิ่งเราอัพความสามารถของคอมโบของสายนั้นๆ แน่นอนก็จะเพิ่มความสามารถของเอฟเฟกต์อันนี้เลเวลเอฟเฟกต์เต็มนะครับถ้าโจมตีมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ trigger สร้างความเสียหาย สามสิบ ต่อวิคงอยู่ สิบ วินาที แล้วก็เป้าหมายที่โดนได้มากสุดเนี่ยห้าเป้าหมายด้วยกัน ส่วนถ้าเป็นอันนี้เลเวลณปัจจุบัน เก้า ดาบเดียวได้เอฟเฟกต์ของ skill นะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ trigger การล่าสัตว์ความเสียหายของบอสจะบวก หนึ่งพันแปดร้อย คงอยู่ สิบห้า วินาที เป้าหมายได้มากสุด ห้า เป้าหมาย อันนี้เราจะเรียนอันไหนอัพอันไหนก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเรียนตามระดับเลเวลที่เราเหมาะสม ส่วนเราจะได้ตำราเนี่ยเราต้องผ่านไปก่อนนะครับ ก็สามารถต่อสู้ได้เลย แบบนี้เขาก็จะมีบอสมาให้เราสู้ บอสก็จะถูกอัปเกรดขั้นและอัปเกรดเลเวลไปเรื่อยๆ เราก็ใช้โจมตีเดี่ยว หรือเราจะกินอาหารกินยาช่วยเสริมเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ อย่างยาเซียนอะไรพวกนี้ก็แนะนำให้กินนะครับ หรือยาป้องกันเพื่อที่เราจะได้ยืนได้นานมากขึ้น บอสที่เราเจอเนี่ยจะได้ยืนไว้ไหว จากนั้นก็กด auto นะครับ การ auto แบบนี้เขาก็จะต่อสู้ไปเรื่อยๆ ต่อสู้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะสู้ไม่ไหวเลยนะครับผมก็ได้หนังสือคอมโบมาแล้ว เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเรามาเรียนวิชากังฟูกันหน่อยในส่วนของคอมโบนะครับ เลือกคอมโบตรงนี้ เพราะว่าเป็นคอมโบระดับต้นกระบวนท่าที่ หนึ่ง เราก็เปิดใช้ แต่ละกระบวนท่ามันจะไม่เหมือนกันนะครับ หลังจากที่เราเปิดใช้งานปุ๊บ ก็จะมีพวกเอฟเฟกต์เสริมพวกพลังชีวิตพลังโจมตี หรือในส่วนของอื่นๆ เวลาเราจะตั้งค่าใช้งาน skill ก็เลือกมากลโกงคอมโบจากตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา skill มาตั้งได้เลยอ่ะผมจะเอามาแทนอันนี้ละกันฟึ้มหรือว่าเราจะไปตั้งจากตรงนี้ก็ได้ auto เลือกในส่วนของคอมโบเคสวิชา และของรางวัลที่เราสามารถรับได้ก็จะอยู่ที่ตรงนี้ ยิ่งชั้นยิ่งสูง เศษเคสวิชาก็จะยิ่งได้รับเยอะขึ้นแบบนี้นะครับอ่ะเราก็ต่อสู้ไปแล้วเขาก็จะมีให้เราเลือก buff ด้วย ส่วนมากเราจะไม่ควรที่จะใช้ช่วงแรกๆ ไปตั้งวิชาระดับสูงก่อนจะดีมากกว่าก็เอาออกนะครับ ไปบวกต่อไป นี่เลย เจอเสือเลเวลห้าสิบเก้า เลือดสองหมื่น ถ้าเป็นช่วงชั้น หนึ่งถึงสี่ หรือ หกถึงเก้า นะครับ monster จะค่อนข้างอ่อน แต่พวกชั้น ห้า ชั้น สิบ อะไรพวกเนี้ย เราจะเจอเป็นพวกบอสซะส่วนมาก คราวนี้มาถึงชั้นที่ สิบ นะครับ เราสามารถเลือก buff เพิ่ม damage ศักดิ์สิทธิ์เพิ่ม damage บอส อ่า อ้าว เขาเลือกให้เลย เขามีเวลาจำกัดนะครับ ดังนั้นเราก็เลือกดูดีๆ บอสตัวนี้เลือดสี่หมื่น เขายังตีเราไม่เข้านะครับ เพราะว่าความต่าง ในเรื่องพลังป้องกันแล้วก็ค่า status เรากินยา buff เพิ่มเติม เสริมเข้าไปด้วย อย่างน้อยพยายามให้ถึงชั้นที่ สี่สิบ ถ้าเป็นไปได้เพราะจะได้ของค่อนข้างเยอะ นี่และชั้นที่ สิบ เราก็จะได้ของเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย ผ่านเรียบร้อยครับผม ดาบ combo ระดับต้น แล้วก็ไปต่อ ชั้นที่ ยี่สิบ เพิ่ม damage บอสเลยเลือกไปครับ นี่แหละ monster level หกสิบเจ็ด แต่ก็ยังตีเราไม่เข้า ส่วนใหญ่ก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ดูแล้วน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราดูชั้นที่ ยี่สิบห้า ของรางวัลนะครับ เป็นยังเป็นระดับต้นอยู่ และเขาก็จะมีแพ็คเด้งขึ้นมาด้วยนะครับ เป็นแพ็คส่วนลดแบบนี้ แต่ถามว่าคุ้มไหมอ่า ไม่คุ้ม แต่ถ้าซื้อก็จะมีแพ็คอื่นเพิ่มเติมเด้งขึ้นมาอีกนะครับ ส่วนบอสชั้นที่ สี่สิบ เลเวลจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า หลังจากที่เราผ่านเราก็จะได้ดาบ combo ระดับต้น สอง ท่า เอส พี อยู่ที่แสนห้ามีเวลาตีเล็กน้อยนะครับ ไม่เยอะ เดี๋ยวอีกแค่ เก้าพัน เท่านั้น น่าจะทันอยู่ แต่ถ้าชั้น สี่ ห้า ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะยืนไหวนะ แต่ damage จบไม่พอ และเราก็มาทำการเปิดดาบกระบวนท่าที่ สอง นะครับ แบบนี้ปึ๊บเห็นไหมก็จะเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาตำรามาอัปเกรด อัปเกรด อัปเกรด เพราะเรามีเศษ combo อยู่ ถามว่าอัพอันแรกได้ไหม อัพอันแรกก็ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ใช้ ไหนลองดูท่า combo หน่อยซิ combo ระดับสูงเก้าดาบเดียวได้ ลองดูครับ นี่เลย กระโดดปั๊บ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  บึ้ม แล้วก็ปิ้ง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  แล้วก็บึ้ง แต่ cooldown ของ skill ค่อนข้างนานนะครับ จริงๆไม่ต้องใช้จะดีกว่า หลังจากที่เราเสร็จสิ้นหอคอยนะครับ ดูของรางวัลที่เราสามารถรับได้ อยู่ที่ชั้น สี่สิบ นะ และยังใช้แบบสิ้นเปลืองนะครับ เพื่อรับรางวัลหลายเท่าแบบนี้ เผื่อเพื่อนๆจะทำการอัปเกรดเลเวลของ skill ทุก skill แต่โดยส่วนตัวแล้วแนะนำให้เก็บเศษไว้อัพหลังๆ เพราะเดี๋ยวนั้นเขาก็จะมีสูตรโกงระดับต้น สูตรกลาง นี่สูตรกลางก็จะเป็นสูตรสีฟ้านะครับ แน่นอนความสามารถก็จะถูกอัปเกรดมากกว่าท่าที่สามนี่โจมตีเป้าหมายสูงสุดถึง แปด เป้าหมายด้วยกันนะครับ แต่เราต้องทำการใส่ประดับให้ตรงตามเงื่อนไขก็คือประดับระดับสูง เพื่อปลดล็อก skill ก่อนก็จะได้ความสามารถของเอฟเฟกต์เพิ่มเติม แล้วก็จะมีในส่วนของสูตรโกงขั้นสูง อันนี้ก็จะใช้ตำรา combo ระดับสูง ซึ่งก็จะมีความสามารถแน่นอนครับ โอ้โห ทั้งตีบอส ลดความเสียหายที่ได้รับ ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เหมาะมากในการ พี วี พี ถึงแม้ว่าจะตีแล้วฟาร์มไม่ดี แต่เอาไป พี พี ยังไงก็โหดและตอบโจทย์แบบสุดๆ ถ้าเราใส่เข้าคู่กับประดับนะครับ ก็สำหรับ part นี้มาแนะนำประมาณนี้ดีกว่ากับระบบหอลึกลับกับกังฟูสูตรโกงคอมโบที่เพื่อนๆต้องรู้ไปเลือกคอมโบที่จะใช้งานกันได้ ถ้าเราจะตีคน แต่ถ้าเราจะบอดมอน skill เดียวก็พอ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ